รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทันทุกเหตุการณ์ เจาะทุกประเด็นข่าว ตามติดทุกสถานการณ์ กับ
ตาฮีดเสื้อคนพังงาเจียดเจียใจเย้ยเลือเฉือกับรายการรอบเมืองเรื่องข่าว สวัสดีครับพบกับตาฮีดเสื้อคนพังงาเจียดเจีย ทางจองห้าทุนหนึ่งรอบเมืองเรื่องข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ก็ก่อนที่ข้าวสู้ข้าว ต่างๆนะก็นำเรียนสักนิดนึงว่าพังงาของเรานี่ เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงนิเวศชั้นนำปรากฏในแผนยุทธศาสตร์แผนงานโครงการของจังหวัดเพราะนั้นไอ้ไรที่เป็นสิ่งธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรภูเขาลีช่วยกันรักษาครับเพื่อจะให้มันคงอยู่แล้วก็คนบ้านเรามีการทำพลังก็ได้มาเที่ยว วันนี้ข้าวหัวข้อข้าวที่น่าสนใจมีหลายเรื่องนะทางภาคราชการของเราก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่กำลัง ฮิตติดอันดับทางสื่อต่างๆเรื่องผัวอพยพโรฮิงญา นะไอ้นี่น่าเห็นดูถ้ามองเนี่ยหลักมนุษยธรรมเนี่ยอย่าไปจะทำไปคาไปค่ายนะสักเดียวจะไปติดตามรายละเอียดกันอีกเรื่องหนึ่งพังงาของเราเพิ่งจัดไปเซ็ตสดๆร้อนๆไตรกีฬา หรือภาษาพลังเขาเรียกว่าไทรเอทลอนนะแข่งกันแก่บ้านในหลายนะเดี๋ยวจะพาไปชมนะแก่ไต่เมือง อ่าเรื่องต่อมาก็เกี่ยวกับเรื่องของ อ่าการเกษตร นะเกษตรกรรวมกลุ่มกันปลูกแตงจีนหรือภาษากลางเขาว่าแตงโมนะบ้านเราเรียกว่าแตงจีนนะสมัยก่อนอุ้ยจ่ายห้าพังงาคลองพังงาปลูกกันเป็นแถวเลยนะพอถึงเวลาพอสิ้นปีเดียวก็กลับมาที่ดินไม่จองเป็นของใครนะตั้งแต่หัววัดซะนัวยันไปปลา นนไม่กลางนัวนะเนี่ยปัจจุบันนี่ก็เป็นนนเทศบาลบำรุงเอาเดี๋ยวไปดูกันนะ อ่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องจังหวัดพังงาจัดงานส้มโพด สร้างลักเมืองนะเราจะได้ไปเที่ยวกัน ก็แกชมอยู่ต่างจังหวัดอะไรต่างๆก็จะได้รู้ว่าศาลหลักเมืองเราสวยงามนะน่าสนใจน่าชูเผื่อนได้ สำหรับ การพัฒนาบุคลากรก็มีข้าวมานะวันนี้เรามีการอบรมไก่หรือว่ามัคคุเทศก์ของจังหวัดพังงาช่วงนี้รู้สึกว่าอบรมอยู่แก่ดูแก่แก่ประกุกลอยนะสักเดียวผู้สื่อข่าวจะพาไปดูในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวก็ ปิดข่าวสุดท้ายวันนี้จะเป็นเรื่องของการเปิดเทอมเดือนพฤษภาต้นเดือนนี้พ่อแม่เดือดร้อนนัดในหรือว่าขาชุดมันเป็นผันปลือเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันในส่วนของข่าวรายละเอียดแล้วก็เช่นเคยเคยแกแนะนำ หรือว่าติดต่อเข้ามาสู่รายการนะทางรายการมีเสื้อเนี่ยเจ ซี ที เอส นะหรือว่าเคเบิลทีวีเจให้สัปดาห์ละหนึ่งตัวสามารถติดต่อเข้ามาได้นะทางหมายเลขโทรศัพท์แกอยู่ใต้จอเนี่ย ครับ ต่อไปจะเป็นเล่รายละเอียดของแต่ละข่าวครับ
เปิดเทอมนี้เจอกันที่พังงาพลาซ่า พังงาพลาซ่า ร้านใหม่ตั้งอยู่ซอยหลังธนาคารไทยพาณิชย์จำหน่ายเครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาสื่อการเรียนการสอนครบวงจรพังงาพลาซ่าร้านใหม่ซอยหลังธนาคารไทยพาณิชย์ ศูนย์ เจ็ด หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เก้า แปด แปด แปด
โปรอาร์ตทำป้าย พิมพ์ไวนิล โรงพิมพ์ ตู้ไฟ อักษรโลหะ งานพลาสติก สกรีน นามบัตร ตรายาง ใบปลิว ผลิตงานเลเซอร์ โปรอาร์ต สื่อโฆษณาครบวงจร บริหารงานโดย สุภชัย นิตอภัย โทร ศูนย์ เจ็ด หก สี่ หนึ่ง สาม แปด สี่ ห้า
ปั๊มเอสโซวันวนอมรปิโตรเลียมตำบลลำพีท้ายเหมืองจังหวัดพังงาเรามีน้ำมันคุณภาพครบครันทั้งศูนย์อาหารร้านกาแฟสดมินิมาร์ทห้องน้ำสะอาดและบริการเป็นกันเองที่เดียวจบครบทุกความต้องการแวะเลยที่ปั๊มเอสโซวันวนอมรลำพีท้ายเหมืองพังงา
เอกการยางโคกลอย เปลี่ยนล้อใหม่ ใส่ล้อแม็ก ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ช่วงล่าง เกียร์จานเบรก บริการล้างอัดฉีดรถยนต์ ด้วยเครื่องมือทันสมัย ถนนสายโคกลอย ท่านุ่น อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ศูนย์ เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง สาม สอง ห้า ถึงหก
เมย์ ให้เราไปส่งที่บ้านนะ
อืม
ไม่มีคนอยู่บ้านเหรอ
อืม พ่อแม่เราไปต่างจังหวัดอะ
งั้น ล็อกบ้านดีๆนะ
อืม โชคดีนะ
มาถึงข่าวแรกวันนี้นะก็คือ จะเอากล้องทางราชการก่อน นะก็คือการแข่งขัน ไตรกีฬาหรือว่ากีฬาไตรแอธลอนมันมีสามอย่างมีว่ายน้ำขี่รถถีบแล้วก็ตามด้วยวิ่ง นะบางทีเขาสลับกันแต่ส่วนใหญ่ว่ายน้ำนี่จะว่ายก่อนนะพังงาเราก็จัดไปดูภาพรายละเอียดกันครับผู้ว่าประยูรรัตนเสรีไปเป็นประธานนะการแข่งขันไตรกีฬา ภายใต้หัวข้อชื่อว่า แซน ซีซันพังงาไตรแอธลอน อันนี้ก็จัดกันแก่ บ้านในหลายตรงนั้นตำบลนาเตย อำเภอไต่เมืองนะคนไต่เมืองก็ไปรวมกันกันเน้นนะไล่ไล่แห้งพลังกับมีเยอะเห็นไหมนะ โดยมีเครือข่ายการท่องเที่ยวชุมชนแล้วก็นักกีฬาเจ้าไทยต่างและเจ้าต่างประเทศ นักจักรยานเข้ารวม สองร้อยคนนะ โดย นายพงษ์อนันต์จันทร์เพลยคนนี้ก็ตำแหน่งก็เป็นท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพังงาบอกว่า จัดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชน นะ ทีนี้โครงการนั้นถือโครงการพัฒนาเครือข่ายการท่องเที่ยวชุมชนที่เข้มแข็งของจังหวัดพังงา เพื่อจะให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มนักกีฬาไตรแอธลอนนะ ทีนี้แกพังงาเรานี่จัด อ่าออนเนียนว่ายน้ำสามร้อยเมตรนะแล้วก็ทีบรถทีบยี่สิบโล อืมเนี่ยแล้วก็วิ่งสามโลครึ่งนะแบ่งเป็นรุ่นต่างๆไล่รุ่นรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดจะยิ่งรุ่นอายุสามสิบสามเก้ารุ่นสี่สิบขึ้นรุ่นทั่วไปแล้วก็รุ่นนานาชาตินะ ผู้ชนะเนี่ยเขาทำการแข่งขันนั่นเองในป่าตะ ก็ปรากฏว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะทุกคนเนี่ยเข้าถึงเส้นใจก็ได้เสื้อตัว เขียนไว้ว่า finisher finisher ผู้ที่สำเร็จแล้ว <laughs> ก้าวเส้นใจได้แล้วนะเอา ชมกันเสร็จแล้วไปดูข่าวต่อไปเลยครับ อีกเรื่องหนึ่งนะไอ้นี่เป็นนโยบายรัฐบาลเลยจังหวัดพังงาเขาเปิดศูนย์ เพื่อแจ้งการเข้าออกของเรือประมง นะไอ้นี่ป้องกันการประมงที่ผิดกฎหมายย่านตัวในกวางตะกี้เรื่องล่างจะนายกประยุทธ์เดินทางไปประชุม สุดยอดกับผู้นำในอาเซียนแก่อินโดนีเซียแล้วนะกลับมานี่เขาเร่งรัดเรื่องนี้เหลืองนะนี่ไปดูที่หน่วยบริการจัดการประมงทะเลหมู่ห้าลำแกนอำเภอไต่เมืองจังหวัดพังงา ผู้ว่าประยูรรัตนเสนีครับคุณจิรพงศ์บุตรสรินประมงจังหวัด แล้วก็รัฐจังหวัดคุณธินกรมุทิกวัฒน์ นาวาเอกนกพลพิมพ์พิมพ์ทองก่อนนี้รองพ่ออกรมนจังหวัดพังงานะ พร้อมกับผู้หน้าส่วนราชการตำรวจทหารผู้ประกอบการการประมง ไต่เรือไต่ไรไปกันกะเอะกะลุยหมด ก็เข้าในโครงการเนี้ยเขาเรียกว่าศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงพังงา จัดขึ้นมาตามนโยบายของรัฐบาลนะเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาต้องการที่จะยับยั้งการประมงที่ผิดกฎหมายนะ อ่าและก็คาดการรายงานรายการควบคุมนะโดย จัดต่างศูนย์ชัดเดียวเนี่ยทางทางนี่ทางน่าจะต่างประเทศนะเขาจัดไปเดียวยี่สิบหกแห่งนะตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนมา ทีนี้ของพังงาของเราก็ ต้องทำตามนโยบายรัฐบาลนะ ก็ปรากฏว่าการแจ้งข่าวโอนี่จะต้องดำเนินการกับเรือ ขนาด สามสิบตันกรอสขึ้นไปนะก่อนออกเรือหรือข้าวก็ต้องแจ้งศูนย์ก่อนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ในที่สุดตอนนี้เขาเขาส่งเอกสารมานี่พังงามีเรือต้องดำเนินการทั้งสิ้น เกือบร้อยลำนะเก้าสิบสี่ลำด้วยกันในพื้นที่ห้าอำเภอกุระบุรีกัวป้าท้ายเมืองกัวถุงแล้วก็เกาะยาวเอาทำไม่ทุกเลยนะถ้าทำไม่ทุกนี่คือมันไล่เหลืองตอนนี้ทางยุโรปหรือว่าทางเมืองพลังนั้นเขาก็แอนตี้เราเราทำประมงผิดกฎหมายจับปลาจับไรนะหรือบางแห่งไปโอ้เป็นในน้ำน้ำนั่นแหละจับทุจับทุไรนะเนี่ยก็ถ้าพอทำทุแล้วมันมันบ่ายใจนะ ใครที่ไปเที่ยวกันแล้วก็คงจะเห็นถ่ายรูปถ่ายไรกันนะพังงาเคเบิลทีวีก็ส่งทีมงาน จางภาพไปทำข้าวมาให้ชมกันงานสมโภชหลักเมืองของพังงาครับ งานนี้เปิดตั้งแต่วันที่เก้านะวันที่เก้าพฤษภาคมเป็นต้นมา ก็มีผู้ว่ามีรองผู้บัญชาการท่านตำรวจพังงาพลเรือตรีชัยณรงค์นะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั่วราชการเข้าทำพิธีเนี่ยครับดูในภาพนะนี่คือทำพิธีบวงสรวง อันเละเปือนอ่ะโปรยข้าวโตดอกไม้ไปรอบสร้างรักเมืองนะแล้วก็ ทำพิธีสักการะเจ้าแม่รักเมืองเข้าก็มีพิธีพระด้วยนะพระสงฆ์ เก้ารูป จะเลื่อนพระพุทธมนต์สมโภชนะแล้วก็เปิดงานตั้งแต่ตอนเย็นวันที่เก้างานก็จะมีไปจนถึงวันที่สิบหกนะวันเสาร์ ที่สิบหก พฤษภาคมสองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด สำหรับงานนี้จัดกันมาติดต่อกันมาหลายปีนะเพื่อให้ชาวชาวบ้านชาวโจงบ้านเราเอง บ้านใกล้เรือนเคียงก็มาสักการะเจ้าแม่รักเมืองนะ เพราะว่าสร้างรักเมืองที่พอสร้างสร้างไม่เดี๋ยวนี้เนี่ยที่เห็นในภาพนี้มันสวยงามนะ เป็นศิลปะแบบผสมนะความกว้าง สิบหกคูณหกเมตรนะ แล้วก็ท่านสูงจะลายจากสิ้นถึงยอดปลางนี้ ทั้งหมดสิบเจ็ดเมตรเก้าสิบเก้าเซนนะแล้วก็ท่านเนี่ยที่เห็นแก่ท่านนี้เป็นท่านซี่วิชัย นะสูงจะพื้นดินขึ้นไปเมตรหกสิบ เป็นรูปจตุรมุขคือศาลาสี่ทิศนั่นเองนะ เนี่ยแต่ละมุขก็มีบันไดขึ้นนี่สวยงามลานพื้นกับปูด้วยหินอ่อน เป็นอาคารที่สวยถือว่าเป็นศิลปะสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะ เอ่อเรียกว่าโย เขาเรียกว่า ร่างคาโค้งเป็นลูกฟูนะปราสาทเขาเรียกว่าตามคตินิยมของแบบค้อมนี่นะอืมทีนี้เนื้ออาคารส่วนกลางจนถึงยอดประปรางเนี่ยนะจะดูได้นะสวยงามมาถือว่าเป็นสิ้นสมัย ลพบุรีเรียกว่าเป็นจะปลาง นะใครก็เข้าไปเห็นแล้วหรือบางคนยังไม่ได้เข้าไปทีนะก็ถ้าว่างๆไม่ใช่ช่วงงานก็เข้าไปได้นะแต่ฮิตในฐานะเป็นคนพังงาโบเห็นซ่าน เจ้าแม่หลักเมืองเราก็ภูมิใจว่าเราได้ มีเขาเรียกว่าเป็นศิลปะวัตถุ เก็บเอาไว้ให้ลูกหลานได้เข้าไปเยี่ยมชมนะงานก็เคยไม่ไปเที่ยวก็เชิญนะครับ มาดูข่าวอุบัติเหตุบ้างเผื่อจะจะเป็นอุทาหรณ์ซ่อนใจ ว่าไปเนยอย่าขับรถเร็วนนมันเราวิ่งเร็วไม่ได้แต่ฮิตรับประกันเลยนะ สักเจ็ดแปดสิบไปถือว่าเร็วแล้วพอเป็นโลนเป็นโลนจ้านได้รับแจ้งแต่ละวันนี้ก็โบเนี่ยต่างพระกลางไปภูเก็ตก็น่ากลัวต่างคืนกลางเนื้อไปตุงหู มีอุบัติเหตุทุกวันวันนี้ยกตัวอย่างมาช่องแห้งนะเรื่องเละ เป็นเหตุเกิดแขกปัวปาไปดูรายละเอียดครับเกิดเหตุรถเก๋งนี่ลุดโค้งเกี้ยวเดียวชนเอาชนเอาร้านขายเสื้อผ้าของนักท่องเที่ยวแกเขาลัก คนบาดเจ็บสาหัสทั้งสามคนนะ ตีสี่เลื่อเลื่อของวันที่สิบ พฤษภาคมนะเรื่องวิทยุดังตูตาตูตาทุนนเรศรก็ได้รับแจ้ง ว่าดูรถเก๋งลุดโค้งชนเอาร้านเดียวดูนะแกหมู่เจ็ดตรงนั้นบางละโอนตำบลคึกคักกัวป้า แล้วก็พอได้รับแจ้งเขากับประสานงานกับกู้ภัยนะแกอยู่กู้ภัยปะหวีบเนี่ยมากู้ภัยชว่างอยู่แกคึกคักกู้ภัยเขาลัก พร้อมกับเจ้าหน้าที่แพทย์จากโรงพยาบาลกัวป้าก็เร่งรุดไปถึงที่เกิดเหตุพบ พบรถเนี่ยโตโยต้าครับวีออสสีขาว ไม่ได้ทะเบียนก็รอ เจ็ดเก้าสองเก้าภูเก็ตนะเนี่ยเนนี่เจ็ดเก้าสองเก้าอย่าพาไปชื่อเบอร์แล้ว อ่าเสร็จแล้ว สภาพรถตอนนี้นะพัง เสียหายนะแต่ก็รถให้ทองอยู่ ทวนในร้าน อ่า อยู่แค่หน้าร้านขายเสื้อผ้า นะแล้วก็มีคนติดอยู่ในรถ สามคนด้วยกันนะเจ้าหน้าที่กู้ภัยกับพาผู้บาดเจ็บออกมาจากตัวรถได้ สองคน นะส่วนคนขับไม่ชื่อนายสัญญาสมบัติอายุยี่สิบห้าปีอยู่บ้านเลขที่สามสิบเก้าทับห้า หมู่ห้า ตำบลถุงมะพร้าวอำเภอท้ายเมืองจังหวัดพังงาเออตำบลเดียวกับบ้านตาฮีเลย เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องตัดนะปกติอยู่นะ พอพาพาไปส่งโรงพยาบาลกัวป้าเสร็จก็ถามว่านายสัญญากับเพื่อนมาแต่ไหนอย่างไรนี่ก็มาความบันนี้นะ นายสัญญาก็เล่าว่าตัวเองกับเพื่อนนี่ ไปเที่ยวกันแค่ผับ นะ หยานเขาลักเนี่ย ขณะที่เดินทางกลับนะตรงนั้นเป็นทางโค้งน้อยๆซึ่งก็ถ้าป่าจ้าพังงาเราก็ยันมาน้อยๆแล้วนะกลับกันไปทีเดียวนะ ร้านแกชนนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าของที่ระลึกนะ เสียให้ไปซ่องคู่ห้านะเจ้าหน้าที่ก็กพาไปลงบันทึกหลักฐานเอาไว้ว่าดี ร้านผับนี่อยู่ในพื้นที่นี่ผันเพื่อขายเหล้าเกินเวลาไม่แกพวกนี้ไปกินซ่อง สามคนนี้แกมานี่แกเมานี่เพราะไปกินเกินเวลาไม่นะก็ก็หลายเบี้ยกันไปเรื่อยนะอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังให้เกิดอุทาหรณ์ว่า อะไรก็ตามถ้าหากว่ามันเมา ก็ว่าเมาอยากขับก็นะ <laughs> เมาแล้วหนังอยู่หรือว่าอีกอันแต่ที่เพิ่มเติม เมาไม่ขับแล้วก็คณะขับ ต้องไม่ถูกละทรัพย์ด้วยนะเห็นดูแกอยู่พอพอไอ้ไรสักคิดจะช่วยกลิ้งมาเขาหยุดก่อนนะนี่หลายความงานกลองกลองตาฮิตเคยไปงานต่างประเทศเขาหยุดเลยนะหยุดหยุดและจอดข้างทางไม่ได้คนขับรถบัสเลยนะ อีกรายหนึ่งอุบัติเหตุ อ่าเขาพาดหัวข้าวกัน บอกว่าเป็นเถาเก้บอกกุ้ง นะไอ้นี่เกิดกันแก่เขตอำเภอเมือง ลอยเออตรงนั้นรอยโตพลไปทางกัวถุงนะ ไปดูรายละเอียดครับเรามีผาไปชม เวลาที่เก้าครึ่ง ของวันที่สิบพฤษภาคมนะ เสียงโทรศัพท์ดังกลิ้งกลางวิทยุของศูนย์นเรนทรและต่างๆในที่สุดทางตำรวจ ร้อยเวร ร้อยเวรสภ.กัวถุงนะสถานีตำรวจภูธรอำเภอตะกั่วทุ่งโดยร้อยตำรวจโท ซ่อนซักจันดีนะก็มาตรวจสอบ อุบัติเหตุเกิดแก่บริเวณนั้นเป็นยูเทิร์นพอดี อ่าเขาเรียกว่าบ้านจีน นะบ้านจีนหรือก็นะอ่าไปจากนี่ก็เนาะก่อนถึงยังไม่ถึงส่วนพลิกตี หมู่แปดตำบลกระโส้มอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะเจ้าหน้าที่กู้ชีพภูงาเจ้าหน้าที่ป้องกันภัยพลเรือนหน่วยกู้ภัยวัดเขาเจริญธรรมหน่วยกู้ภัยพังงานะไปถึงเนี่ยแหละกับรถเทรลเลอร์ ทุกมาย่าง แปรรูปแล้วเต็มคันรถเลยไอ้รถล้าหัวล้ายาวเฟือยนะ ทีนี้ รถเทรลเลอร์นี่ คนขับคือนายโทรศักดิ์เพชรพันธ์อายุสามสิบเอ็ดปี เป็นคนขับนะเดี๋ยวนี้พอโลโมเลจาจาเนี่ยลงไปเลใต้ท้องรถข้องรถเทรลเลอร์นะโอ้ยรถกระบะครับโตโยต้า วีโก้สี่ประตู ทะเบียนกช เจ็ดหกหกเจ็ดภูเก็ตนะเนี่ยมันเสียบเข้าไปตรงนี้อยู่ใต้ท้องรถเลยนะเข้าไปกลางตัวรถพอดี ทีนี้ภายใน บริเวณนั่นแหละนะมันก็ในรถนั่นแหละคนขับติดอยู่ข้างใน ปรากฏว่าคือนาย สืบศักดิ์ เสริมสิ้น หรือรู้จักตัวไปในพังงาว่าโกติ อายุสี่สิบหกปีคนนี้เจ้าของบ่อกุ้งลายบ่อในเขต บ้านโคกโปไก่ส้มกัวถุง เป็นคนรู้จักรู้จักดีนะทีนี้ชาวบ้านเทยมุงเต็มแต่หมดนะทีนี้ว่างรถมันเข้าไปติดแน่นว่างที่ช่วยได้ต้องเอาเครื่องเขาเรียกเครื่องตัดทางเอาเครนมายกนะ เพื่อเอาตัวของนายสืบศักดิ์เสื่อมสิ้นถึงเสียชีวิตอยู่ในในในรถในรถรถวีโก้เนี่ยนะเอาออกมานะ ก็พามาส่งนะบันเพื่อต้องพามาโรงพยาบาลก่อนนะนายสืบศักดิ์หรือว่าโกติโกติเนี่ยนะขับรถมาจากโน่จากประโคปอที่เข้ามาเมืองทีนี้ระหว่างทางไอ้รถทินเลอร์ถูกหมายไปจากประนี่ไปจากประบันเราเว้ยจากภูเก็ตเออจากพังงาไปภูเก็ตนี่ทีนี้เผื่อที่เอามาย่างนี้ไปไปให้โรงอบเขา มันก็กลับรถเลยกลับรถได้สักนะขวางนั่นอยู่พอดีทีนี้รถวีโก้มาปานุก็เสียบเข้าใต้ท้องนะย่างจังเลยนะ เจ้าหน้าที่ สับสาป่านายนายสืบซักเสื่อมสิ้นหรือโกติมาส่งโรงพยาบาลแล้วก็บันทึกเอ๊ะลงบันทึกเป็นหลักฐานนะโดยแจ้งข้อกล่าวห้า นายทรศักดิ์ว่าขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะแต่ที่เอามาเล่าให้ฟังซ่องเหลืองแต่เกิดวันวันนึงอุ้ยควังไม่ตึกนะทางรถเครื่องทางรถยนต์ทางรถตู้จนต้นไม้นะเหตุมาจะซ้ำเหลือง นั่น จ้องรถ แรงมาอันที่สามคือความประมาทของผู้ขับขี่นะแต่ฮิตข้อรองนะไปไหนก็ขับช้าๆลงทักคิดช้าๆนะถึงว่าไม่มีอะไรก็จำกัดหรืออันตูความเร็วเนี่ยแต่บ้านเราเอาแต่ ย้ายเกินไปถึงโรยถึงไรเลยนะข้อรองย้ายเราเกิดความเสียหายต่อไปครับ เกี่ยวกับการให้การศึกษาพลเมืองก็เป็นเรื่องสำคัญนะจังหวัดพังงา เข้าพยายามปรับปรุงหญิงเราจะเข้าสู่อะไรกลุ่ม เอ อี ซี หรือกลุ่มประเทศอาเซียนนะจึงร่วมมือกันทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเราต้องมีความจำเป็นในการ ฝึกอบรมภาษา รายละเอียดของข่าวนี้ไปชมกันครับ จังหวัดพังงาเปิดเขาเรียกว่าอบรมไกด์หรือมัคคุเทศก์เฉพาะ ต่างประเทศเฉพาะพื้นที่นะ อันนี้ผู้ว่าไปเป็นประธานนะเปิดกันแก่ห้อง ชาตู ดิเอราวัณโรงแรมเอราวัณแก่คุกร้อย นะทั้งหมดเข้ารับการอบรมแปดสิบคน นะโดยมีท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพังงาคุณพงษ์อนันต์จันทร์เพลยกล่าวเปิดการกล่าวกล่าวรายงานการจัดการอบรมบอกว่าเพื่อพัฒนา ศักยภาพของคนของเราในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเครือข่ายท่องเที่ยวชุมชนด้วย อีกอย่างก็แก่ชาญโบตอนตอนนะคือเป็นการบริการนักท่องเที่ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่อาเซียน ทั้งแปดสิบคนนี้ โดยแบ่งเป็นบุคคลทั่วไปพังงาที่สอบผ่านเข้าไปสี่สิบเจ็ดคน แล้วผู้ที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้ว อีกสามสิบสามคนนะทั้งหมดนี่มาสมัครไม่ใจน้อยนะตั้งร้อยหกคนนะ เสร็จแล้วการอบรมก็จะอบรมตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกพฤษภาเนี่ยแกโรงแรมเนี่ยนะ อ่าอันนี้แกอบรมมีแต่ที่ก็บอกเอ็ดว่ามันเป็นรุ่นรุ่นที่ช่องไงนะรุ่นเละนู้ปีปีเร็วผ่านไปเร็วห้าสิบคน นะกิจกรรมปนี้ก็ทำกันบ่อยๆก็ดีเพราะเราจะได้มีศักยภาพนะอีกอย่างหนึ่งแต่ฮีตคว้าบอกคือใกล้ก็อบรมแล้วก็เราทำงานตรงใช้งานเราถ้าไม่นานนี้มันมีกายเทื่อนมันมีกายพี่หรือเจ้าต่างประเทศเข้ามาทำเองมันนี่ถึงอาชีพมัคคุเทศก์นี่เป็นอาชีพที่เรา เขาเรียกสงวนเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนะอันนี้ตาอีทก็ปรบมือให้ด้วยกับเจ้าของโครงการนะทำอย่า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 ยุดเป็นนั้นอย่างน้อยปีสักรุนช่องรุนนะทำกันไปเรื่อยๆปิดท้ายรายการวันนี้เป็นข่าวคราวที่ว่ามันช่วงพฤษภานี้เปิดเทอมแล้วนะพ่อแม่หลายคนก็โอ้ยโทรมาบอกกริ๊ง <laughs> มาถึงบอกโอ้ยไม่ไหวเลยจุดของจ้านวะค่อยๆทยอยซื้อนี่ไอ้ข้าวอนุบาลช่องสามพันไอ้กันมัธยมสี่ห้าพันอะไรอย่างนั้นนะเสื้อผ้า ไปดูข่าวนี้กันครับ ร้านจำหน่ายชุดนักเรียนในกัวป้าบอกว่ารายได้ปัจจุบันนี้ลดลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะ ย่างทู่แต่อิดบอกแล้วนะปาล์มกับทู่ผู้ปกครองบางรายต้องเอาชุดเก่ามาจ่ายนะ ผู้สื่อข่าวของพังงาเคเบิลเขาได้ไปสำรวจสำรวจร้านค้าในตลาดสดบคสกัวปา นะช่วงก่อนเปิดเทอมก็พบว่าปีนี้ไอ้นี่พ่อแม่มาซื้อเสื้อผ้าบางตาลงนะเพราะว่าเศรษฐกิจมันตกสะเก็ดนะมั้ย <laughs> นะ บางร้านนี่ทำโปรโมชั่นปักชื่อให้ฟรีนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เนี่ย เจ้าของร้านเนี่ยเนี่ยแกเห็นในภาพเฮ้ยทวีไพ่พฤกษลักษ์ เจ้าของร้านจำหน่ายชุดนักเรียนในราชบกสบอกว่า โอ้ยถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันลดลงไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนื่องจากเศรษฐกิจ ไม่ดีปักชื่อให้เร็วก็ยังไม่ใครมาแล้วนะ ยอดค่ายนี่ถ้าเทียบกับปีก่อนนี่ไม่ขายภาษาแต่ฮีตบอกไม่ขายโฮเซเท่าไรแล้วนะ ทีนี้ ปัญหาคาดว่าถ้าเขเปิดเทอม นะก็หวังไว้ว่า ชาวบ้านคงจะมาซื้อเพิ่มเลยนะ
ปีนี้ก็ยอดมันจะตกสักนิดหนึ่งเพราะ ยางราคามันตก
ครับแล้วแล้วถ้าเอ่อเศรษฐกิจดีนี้คาดว่าการจำหน่ายชุดนักเรียนนี้ก็คงจะดีด้วยถูกต้องไหม
ก็ดีขึ้นตามเศรษฐกิจฮะ
แล้วคาดว่าถ้าโรงเรียนใกล้จะเปิดเทอมเนี่ยฮะ จะมียอดขายดีกว่านี้ไหมครับ
โรงเรียนก็จะเปิดแล้วก็เราช่วงนี้ก็เราเหมือนเหมือนกันหมดฮะเพราะเขามาซื้อกันช่วงนี้ครับเขาก็จะเปิดเทอม
ปีนี้กับปีที่แล้วยอดขายเป็นยังไงต่างกันไหมครับ
ยอดปีกายดีกว่าปีนี้
ปีที่แล้วดีกว่าครับ
ปีแล้วดีกว่า
ตอนนี้ยอดตกไปประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
ตกประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ชุดเสื้อผ้านักเรียนพ่อแม่ก็ต้องคิดก่อนจะจ่ายก่อนจะอะไรต่างๆเนี่ยคณะเจ้าของร้านบอกปักชื่อให้ยังมาน้อยกว่าที่ก่อนนี่มันก็สะท้อนผาไปเห็นว่าเศรษฐกิจเราคงถึงเวลาแล้วเราต้องขยันประหยัดซื่อสัตย์เดี๋ยวก็อดทนต่อไปครับ สำหรับ ในเขตอันดามันจะเป็นพังงาภูเก็ตกระบี่ตรัง นะ คำเลียสิ่งของบางทีมันแตกต่างไป จากเขตอื่นของประเทศไทยของเรา วันนี้แนะนำอีกคำนะเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยใช้แล้ว รถบรรทุก ในปัจจุบันเนี่ยนะ จะเป็นรถ พ่วงรถล้า รถอะไรก็ตามตั้งแต่ตั้งแต่สิบโลขึ้นไปเนี่ยนะ สมัยก่อนพังงาเขาเรียกว่า รถลอรี่ นะรถลอรี่ ไอ้นี่มาจากภาษาพลังว่าลอรี่นะที่เขียนตัว N O R Y นะนะ ก็ถ้าเคยมาอยู่ครั้งนี้เกิดยังมีคนเรียกว่าดูเสียงรถลอรี่มาก็หมายถึงรถบรรทุกครับ ลองออกเสียงทีนะลอรี่ ลอรี่หมายถึงรถบรรทุกครับ รอบเมืองเรื่องข่าว ในวันนี้ก็มาถึง ช่วงสุดท้ายแล้วต้องขอขอบคุณนะคุณผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็ ให้ข้อมูลเข้ามาทางพังงาเคเบิลด้วยติดต่อโดยตรงไปทางตาฮีดด้วยนะผู้ที่ยังฟังรายการวิทยุของตาฮีดอยู่แล้วก็ที่ติดต่อผ่านทางเว็บไซต์ทาง เฟซบุ๊ก ทางของพังงาเคเบิลกับส่วนตัว สามารถติดต่อได้โดยตลอดเวลานะยินดีที่จะรับฟังคำติชมสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินใช้รายลูกค้าครับไปก่อนครับสวัสดีครับ